หน่วยงานความมั่นคงยังแกะรอยเส้นทางหลบหนีของผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคง หลังจากที่ฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่จากเหตุยิงปะทะที่ตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาเมื่อวานนี้ เป็นเหตุให้นายนัสรุเลาะอายุ 37 ปี เป็นแกนนำผู้ก่อความไม่สงบ ถูกวิสามัญฆาตกรรมเสียชีวิตไป1คน ส่วนคนที่อยู่ในบ้านหลบหนีไปได้ หน่วยงานความมั่นคงระบุว่านายนัสรุเลาะผู้เสียชีวิตเป็นบุคคลตามหมายจับ3หมายเชื่อมโยงกับกลุ่มวางระเบิดสถานีบริการน้ำมันตามเบาะแสของเจ้าหน้าที่ รวมถึงร่วมก่อเหตุลอบยิงระยะไกล เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อำเภอเมืองยะลาเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2568 รวมถึงยิงใส่ฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กองกำกับการหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
เจ้าหน้าที่เข้มๆก่อน
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2568 ด้วยค่ะ